วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน Good morning to you. Good morning to you. Good morning, dear Father. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, dear mother. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, dear Father. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, dear mother. Good morning to you.
คำศัพท์ที่ได้จากเพลง Good morning to you Good morning แปลว่า อรุณสวัสดิ์ หรือ สวัสดีตอนเช้า You แปลว่าคุณ Dear แปลว่าที่รัก Father แปลว่าคุณพ่อ Mother แปลว่าคุณแม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Kru Ploy อีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนกันในหน่วย ขนาด รูปร่าง รูปทรง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ขนาด รูปร่าง รูปทรง วงกลม ลักษณะของวงกลม รูปวงกลมจะเป็นเส้นโค้งที่ลากยาวต่อกันจนเป็นรูปวงกลม วงกลมจะไม่มีมุมหรือเหลี่ยมใดๆ การจำแนกวัสดุทรงกลม รูปวงกลมและทรงกลมมีลักษณะแตกต่างกัน ดังนี้ รูปวงกลมจะเป็นสิ่งที่เรามองด้วยตา และเห็นว่าเป็นวงกลม จะมีลักษณะสองมิติ เช่น รูปนาฬิกา ต่อมา ทรงกลมจะเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นทรงกลม และเมื่อเราสัมผัสก็ยังเป็นวงกลมอยู่ เช่น ลูกฟุตบอล เป็นต้นค่ะ วัสดุวงกลมรอบตัว ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง ดวงอาทิตย์ สอง ห่วงยาง สาม นาฬิกา สี่ ลูกบอล ห้า ล้อรถ หก ผลไม้ เจ็ด พัดลม แปด โดนัท เก้า ไฟจราจร สิบ ลูกโป่ง เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของวัสดุทรงกลม หนึ่ง ทำเป็นรูปทรงขนมต่างๆ เช่น โดนัท หรืออมยิ้ม สอง ใช้ทำเป็นล้อรถ เพราะล้อรถทรงกลมสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว สาม สามารถทำเป็นเครื่องประดับต่างๆ เช่นแหวน หรือกำไลข้อมือ สี่ สามารถใช้ทำของเล่น เช่น ลูกบอล หรือกองของเล่น เป็นต้นค่ะ ต่อไป Kru Ploy จะให้เด็กๆช่วย Kru Ploy เปรียบเทียบขนาดวัสดุทรงกลมดังนี้นะคะ ว่าวัสดุชิ้นไหนมีขนาดใหญ่และขนาดเล็กที่สุด ได้แก่ ลูกบอล ลูกบาสเกตบอล ลูกเทนนิส และลูกปิงปอง วัสดุทรงกลมชิ้นไหนที่มีขนาดใหญ่ที่สุด คำตอบก็คือ ลูกบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ วัสดุทรงกลมชิ้นไหนมีขนาดเล็กที่สุด คำตอบก็คือ ลูกปิงปองนั่นเองค่ะ สี่เหลี่ยม ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมจะเป็นเส้นตรง มีสี่มุมหรือสี่เหลี่ยม วัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัว ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง หน้าต่าง สอง หนังสือ สาม ทีวี สี่ ธนบัตร ห้า กระดาน หก ตู้ เจ็ด ยางลบ แปด ตึก เป็นต้นค่ะ การจำแนกวัสดุทรงสี่เหลี่ยม เราสามารถจำแนกได้ดังนี้ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจะเป็นรูปที่เรามองเห็นเป็นสี่เหลี่ยม ไม่มีความลึกหรือความกว้างความสูง แต่ถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยม จะมีทั้งความลึก ความกว้าง และความสูง รูปสี่เหลี่ยม ยกตัวอย่างเช่น กระดาน รูปทรงสี่เหลี่ยม ยกตัวอย่างเช่น นาฬิกา เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของวัสดุสี่เหลี่ยม หนึ่ง ใช้เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ เช่น กล่องนม หรือกล่องขนมเป็นต้นค่ะ สอง ใช้เป็นตู้เก็บของ เช่นตู้เสื้อผ้า สาม ใช้ทำเป็นกล่องเครื่องเขียน สี่ ใช้เป็นกล่องของขวัญ ห้า ใช้เป็นตัวบ้านของเรานั่นเองค่ะ การจำแนกวงกลมและสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเด็กๆมาช่วย Kru Ploy จำแนกนะคะ ว่าวัตถุชิ้นไหนเป็นวงกลม และวัตถุชิ้นไหนเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วัตถุชิ้นไหนคือวัสดุวงกลม คำตอบก็คือ นาฬิกาและลูกบอลนั่นเองค่ะ วัตถุชิ้นไหนคือวัสดุรูปสี่เหลี่ยม คำตอบก็คือ กระดานดำ ตู้ และยางลบค่ะ สามเหลี่ยม ลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมจะเป็นเส้นตรง มีสามมุมหรือสามเหลี่ยม วัสดุสามเหลี่ยมรอบตัว เช่น หนึ่ง แตงโม สอง กรวยไอศกรีม สาม นาฬิกา สี่ หลังคา ห้า พิซซ่า หก แซนด์วิช เจ็ด เค้ก แปด เนย เป็นต้นค่ะ การจำแนกวัสดุทรงสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมและทรงสามเหลี่ยมมีลักษณะแตกต่างกัน โดยที่รูปสามเหลี่ยมเราจะสามารถมองเห็นได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมีลักษณะสองมิติ แต่ว่ารูปทรงสามเหลี่ยมเราจะมองเห็นและยังสัมผัสได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมจะมีทั้งความกว้าง ความยาว และความสูง รูปสามเหลี่ยมยกตัวอย่างเช่น นาฬิกาสามเหลี่ยม รูปทรงสามเหลี่ยม ยกตัวอย่างเช่น พีระมิด หรือก้อนเนย เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของวัสดุสามเหลี่ยม เช่น หนึ่ง ใช้เป็นกรอบพระ สอง ทำขนม สาม ใช้เป็นหน้าจั่วบ้าน สี่ นาฬิกา ห้า สร้างเป็นพีระมิด ความแตกต่างของวงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม มีความแตกต่างกันดังนี้ วงกลม วงกลมจะประกอบด้วยเส้นโค้งมาบรรจบกัน ไม่มีมุมและไม่มีเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจะประกอบด้วยเส้นตรง มีสี่มุมและมีสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมจะประกอบด้วยเส้นตรง มีสามมุม และมีสามเหลี่ยม และนี่ก็เป็นความแตกต่างของวงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม นั่นเองนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ Kru Ploy ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ